เอาชิมร้อนๆเลย เอามาเอาจับเลยจับเลยเดี๋ยวราดน้ำจิ้มให้ ชิมเลยเออนั่นแหละนั่นแหละมาราดน้ำจิ้ม ไก่ไก่ไก่ กินเลยอร่อยจริงๆเอาอ้ำเลย กินเลยทั้งตัวเลย นั่นแหละเออ เป็นไงสุดยอดไหม <laughs> ไข่ข้าวครับไข่ข้าวคือไข่ที่มันเป็นไข่ที่เขาไปเข้าโรงฟักแล้วมันไม่ฟักอะครับแล้วมันก็เป็นไข่ด้านไม่มีตัวนะครับพวกนี้จะไม่มีตัวถ้าพวกเป็นตัวมันก็จะเป็นตัวเป็นลูกไก่เป็นลูกไก่อยู่ในโรงฟักอะครับแล้วก็มานึ่งครับกินด้วยข่าตะไคร้ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำครับมันจะทำให้กลิ่นมันหอมครับเวลาเราเปิดฝาซึ้งขึ้นจะหอมครับ รสชาติมันจะกลมกล่อมอร่อยมันแล้วแต่คนชอบล่ะบางคนไม่ชอบเขาก็ไม่กินคนชอบเขาก็กินกินทุกวันคนกินก็กินทุกวันจริงๆครับ ถ้าไข่ข้าวนะถ้าไข่ข้าวนะไม่ใช่ไข่ตัวมันจะออกกรุบกรุบหอมอร่อยกว่าไข่ต้มอ่ะมันไม่เหมือนไข่ต้มแต่ถ้าไข่ตัวน่ะรสชาติมันจะออกหวานหวานอร่อยเวลาเราเคี้ยวเข้าไปน่ะเคี้ยวหัวมันน่ะเคี้ยวหัวไก่อ่ะไอ้ที่ว่าเป็นตัวน่ะ มันจะอร่อยมากเลยครับมันมีรสชาติไม่คาวนะครับเพราะว่าเรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วไม่มีคาวรับรองเลย ไม่เกิน2 ชั่วโมงครับเรานึ่ง2 ชั่วโมงพอสุกแล้วสุกพอดีเลยครับสุกแบบพอดีอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสุกนะครับไม่ใช่มันแดงนะจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันสุกแล้วแต่ว่ามันแดงถึงเราจะนึ่ง 2-3 วันมันก็แดงเหมือนเดิมครับสุกแล้วแต่เขาเป็นสีอย่างเงี้ย เราแกะออกมาแล้วราดน้ำจิ้มหรือว่าใส่ถ้วยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะแล้วก็กินไปเลยไม่ต้องแกะอะไรออกเลยกินทั้งตัวเลยครับมันจะเป็นแบบสุดยอดอะไรที่ไม่เคยเจอครับมันจะออกหวานๆนัวๆอาหารเฉพาะทางอ่ะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นไม่ค่อยรู้จักแล้วนะส่วนมากจะเป็น30อัพขึ้น30 40 50ประมาณนี้เขาชอบกิน น้ำจิ้มเราเหรออันนี้ผมไม่ขายสูตรนะน้ำจิ้มผมว่าไม่ขายสูตรครับจำสูตรไม่ได้ครับบางวันก็เค็มบางวันก็เปรี้ยวไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่จำสูตรไม่ค่อยได้ <laughs> ใส่พริกแดงนี่นะครับพริกแดงจินดาเรานี่แหละพริกกะเหรี่ยงก็ใส่นิดหน่อยให้มันเพิ่มความเผ็ดนะครับถ้าเราใส่แต่พริกจินดามันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่เผ็ดมากครับชิมดูเลยครับไม่เชื่อ เผ็ดมากไม่เค็มนะครับน้ำจิ้มเค็มมันจะไม่อร่อยนะครับมันต้องออกเปรี้ยวเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามขาดไม่ได้มันต้องมีความนัวนิดหน่อย ถ้าเราจะไปซื้อตามตลาดไม่มีครับไม่มีเราต้องสั่งเขาต้องสั่งก่อนล่วงหน้าสั่งเขาประมาณ 2-3 วันเขาจะหาให้เราแต่ถ้าไปซื้อตามตลาดไม่มีขายครับไม่มีขายทั่วไปของมันหายากต้องสั่งก่อน สั่งมาทีนึงก็ ประมาณ 7,000 ใบครับ เป็นลูกก็4 ใบ 20แต่ถ้าไม่เป็นลูกเป็นไข่ข้าวก็3 ใบ 3 ใบ 20 7 ใบ 40เป็นตัวถูกกว่าครับเพราะว่าเป็นตัวมันจะได้4 ลูกไม่เป็นตัวมันจะได้3 ลูก สั่งล่วงหน้าได้ครับต้องโทรสั่งก่อนล่วงหน้านะสั่งก่อน2 วัน 098 087 7846 ครับสั่งล่วงหน้าจะเอาตัวหรือไม่ตัวสั่งมาก่อนครับผมเพราะมันหายากไม่ค่อยมี ซอยลาดพร้าววังหิน41ครับตลาดนัดเจ้าแม่กวนอิมครับตลาดเจ้าแม่กวนอิมตลาดแม่ประคองมี2ชื่อตลาดเยอะครับผม เปิดทุกวันครับมาถึงประมาณบ่าย 2แต่ไข่จะกินได้ก็ประมาณบ่าย 3เพราะว่าเราต้องนึ่งสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับ เราไม่มีค้างคืนเราไม่มีอะไรต้องขายให้หมดทุกวันหมดทุกวันแล้วเราก็ค่อยๆนึ่งใหม่ใช้เวลานึ่ง นานหน่อยแต่ร้อนๆอร่อยครับ
ขายยังไงอะจ๊ะ
ตะกร้าละ20จ้า
โอ้ วันนี้หนูเพิ่งไปซื้อมากี่ลูกนะ100 กว่าบาท
โอ้โห
สั่งมา
เอาเหรอ
เอาไปตะกร้า
ลูกละ15เลยเหรอ
ลองจอดเลย
เอาตัวหรือไม่ตัว
อาหารบ้านเขาเลยแฟนหนูชอบแฟนหนูเป็นเวียดนาม
ไม่ค่อยมีกินหรอกครับผม ขอบคุณครับ ครับ
เป็นอาหารเวียดนามไหม
ใช่